คือน้อยใจที่ไม่เคยมามองไม่เคยมาดูแลค่ะ
ฟังดูแล้ว น่าจะเป็นเรื่องเงินมากกว่า ไอ้น้อยใจอ่ะเปอร์เซ็นต์ต่ำมันน้อยที่สุด เพราะไม่ได้เลี้ยงดูมาตั้งไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมล่ะ จะพยายามแบบช่วยเหลืออะไรได้ก็จะช่วย แต่คงจะไม่ได้ทุกเรื่องนะ เพราะเขามีครอบครัวแล้ว
แน่นไหม ยังไม่น่าเลย ไม่ต้องร้อง แค่นี้หนูก็รับเยอะแล้วใจไหม พี่ช่วยได้แค่นี้เนี่ย
ให้เราขนาดนี้นะเห็นใจเราขนาดนี้พลอยจริงๆเราต้องกลับตัวใหม่ทุกอย่าง
ใช่
เมื่อกี้มีคนทำไมเหรอพี่
ก็คือเหมือนมีคนติดต่อเข้ามาเรื่องค่าใช้จ่ายในงาน
อยากจะช่วยค่าเสียหายที่พี่ใช้จ่ายไป
อ๋อ
ตอนนี้นะ
แต่พี่
ยังไม่ได้ ให้อภัยน้องเสมอก็คือเหมือน คนเราเนาะมันผิดพลาดกันได้ มันก็ต้องแก้ไขกันได้ในตัวของเราเอง
เออไม่ใช่นี่พลอยยังไงลูกขอโทษพี่
ขอโทษค่ะขอโทษจริง
เออพี่ให้อภัยเสมอไม่ต้องคิดมากตั้งไม่ทำไม่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินลูก
พลอยแล้วตอนนี้เราสารภาพทั้งหมดแล้วเนี่ย เบาใจขึ้นบ้างไหม
เบาค่ะ
เรา ตรง กังวลอะไรยังไง
ถึงเวลาวันเนี้ยมันถึงเวลาที่คลายทุกอย่างหมดแล้วความสบายใจมันมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากบอกอะไรกับสังคมคะคือเขาจดจ้องมองตั้งแต่แรกที่รู้สึกว่าหนูอ่ะ คือเอาง่ายๆว่าสังคมเขาก็มองว่าเรามีพิรุธตั้งแต่แรกอยากบอกอะไรเขาวันนี้
ก็คืออยากขอโทษค่ะ ขอโทษทุกๆคนแล้วก็ขอโทษทุกๆอย่างค่ะ
ในตอนนั้นที่เราคิดไปคือเราทำไปเพราะว่าอยากได้เงินอย่างเดียวเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วที่บอกว่าน้อยใจพ่อนี่คือน้อยใจพ่อเรื่องอะไร
คือน้อยใจที่ไม่เคยมามองไม่เคยมาดูแลค่ะ
กี่ปีที่พ่อไม่เคยมาสนใจเราเลย
22 ปีค่ะ ความจริงมันก็ต้องเปิดเผยค่ะ
พอวันนี้ได้พูดความจริงแล้วพ่อเองก็รับรู้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกโล่งค่ะแต่ก็อยากขอโทษทุกๆอย่างที่หนูทำค่ะ
แล้วเราได้พูดกับพ่อไหมหลังจากที่จบรายการ
พูดค่ะ
เราบอกเขาว่ายังไงคะ
ก็ขอโทษค่ะพี่
มีกระแสสังคมมอง
รู้สึกผิดกับทุกคนค่ะ
กระแสสังคมมองว่าเราเหมือนเป็นคนโกหกสร้างเรื่องราวมาตลอดจนถึงวันนี้อะค่ะ หลังจากนี้ไปเราจะยังไงคะหรืออยากบอกคนเหล่านั้นว่ายังไง
ก็คือ หนูขอโทษค่ะหนูยอมรับทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าเรื่องที่จะขุดมาหรือว่า เรื่องที่หนูจะโกหกค่ะหนูยอมรับทั้งหมดค่ะ
พี่ช่วยได้ก็ดี
ดีใจนะที่เขายอมรับผิด ก็ ยกโทษให้เขา
ครับ
ทุกคนอ่ะบอลเบิร์นก็ยกโทษให้เขาไป
คุณพ่อคิดยังไงกับการที่เขาบอกว่า เขาน้อยใจแล้วก็เหมือนกับว่าพ่อไม่สนใจไม่เลี้ยงดูเขามาตลอด
อันนี้ก็ มีส่วนด้วยเนี่ย ต่อไปก็จะพยายามแบบช่วยเหลืออะไรได้ก็จะช่วยแต่คงจะไม่ได้ทุกเรื่องนะเพราะเขามีครอบครัวแล้ว
ที่ผ่านมาเขาขอให้เราช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ก็จะเป็นเรื่อง แบบ เรื่องคดีที่เขาเป็นตอนนี้แต่ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่แต่ตอนนั้นไม่ได้ช่วยนึกว่ามาโกหก
เมื่อกี้ได้เจอน้องน้องได้พูดอะไรกับพ่อไหมอะคะเป็นการส่วนตัว
ไม่ได้พูดครับแค่ในรายการแล้วก็ ตอน มาตอนจะออกรายการก็บอกขอโทษ แค่นั้นครับ
น้องดูเหมือนว่าพ่อเนี่ยไม่ค่อยรักเขาเลยอะไรเขาเลยเนี่ยในใจพ่อคือพ่ออยากจะบอกอะไรเขาไหมคะ
ก็ รักอยู่รักเหมือนลูกกันเนี่ยก็เป็นลูกก็ต้องรักลูกกันเนี่ยแต่ ก็ต้องรู้ว่า มีน้องอีกคนนึง ไม่ได้ว่ามาเอาตามใจตัวเองที่คิด
ตอนนี้พ่อให้อภัยลูกสาว
ให้ครับให้
คุณพ่อครับทั้งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยครับผมคุณพ่อเชื่อไหมครับว่าที่ลูกสาวกุเรื่องงานศพขึ้นมาเนี่ยครับเพราะว่าน้อยใจเราเองหรือว่าเป็นเรื่องเงินครับ
ก็ ฟังดูแล้ว น่าจะเป็นเรื่องเงินมากกว่าแต่ถ้าเกิด เขาคิดเหมือนว่า ไอ้น้อยใจอ่ะเปอร์เซ็นต์ต่ำมันน้อยที่สุด เพราะไม่ได้เลี้ยงดูมาตั้งไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมล่ะ เขาก็คงจะเข้าใจอยู่ว่า เป็นยังไงยังไงอย่างเงี้ย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ